ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณธวัชชัยสมุทรสงครามนะครับ
หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ
ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณธวัชชัยสมุทรสงครามนะครับ สั่งสามขาเล็ก indoor มาสองชิ้นครับ เดือนนี้มีโปรแถมหนึ่งครับ ทดสอบให้ก่อนจัดส่งครับ ทดสอบตัวแถมก่อนนะครับ ไม่สะบัดข้อมือนะครับปั่น โอเค ตัวแถมผ่านนะครับ ตัวหลักสองตัวนะครับสีเขียวครับ ใกล้ๆกล่องอีกหน่อยขยับนิดนึงครับไม่สะบัดข้อมือนะครับ ผ่านไหมครับ โอเค สีเขียวผ่านนะครับ ไปสีเหลืองครับ อ่ะอีกทีนะครับ โอเค สินค้าทั้งสามตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ